สวัสดีค่ะ ดิฉันนางโฉมยง พรหมโส ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ วันนี้จะมาเสนอรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2565 เรื่อง การพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 Step Model ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นะคะ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ที่ผ่านมามีสาเหตุปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในเกณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในเกณฑ์ต่ำ ทั้งนี้อาจเนื่องมาจากนักเรียนส่วนใหญ่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เพราะมีแต่ตัวเลขและสัญลักษณ์ จึงทำให้เราจัดการที่จะทำแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องนี้ขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำเบสในครั้งนี้นะคะ อันที่ 1 เพื่อสร้างรูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ ด้วยเทคนิค 5 Step Model ที่ 2 เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาร้อยละได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำไปแก้โจทย์ปัญหาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน อันที่ 3 เพื่อให้นักเรียนมีความสนุกสนานกับการเรียนรู้ เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนมีทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ อันที่ 2 นักเรียนร้อยละ 70 สามารถแก้โจทย์ปัญหาร้อยละได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำไปใช้แก้โจทย์ปัญหาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน เชิงคุณภาพ 1. มีรูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 Step Model ที่มีประสิทธิภาพและสามารถนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีได้ 2. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 Step Model อยู่ในระดับมากที่สุด ขั้นที่ 3 ขั้นตอนดำเนินงานโดยใช้ทักษะกระบวนการ PDCA มีรายละเอียดดังนี้ ขั้นตอน Plan คือการวางแผนนะคะ สำหรับการวางแผนเราก็จะมีการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานตัวชี้วัด และหน่วยการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การกำหนดรูปแบบในการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ ผู้ศึกษา รายงานได้ตามแนวทางการใช้การอธิบายโดยใช้สัญลักษณ์แทนการคำนวณในการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ อันที่ 3 นำรูปแบบวิธีแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 Step Model เสนอให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ขั้นที่ 2 ขั้นดูคือขั้นปฏิบัติ 3.2.1 นำรูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model 3.3.2 สร้างแบบทดสอบวัดทักษะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเป็นแบบอัตนัย พร้อมสร้างโมเดลคำตอบและเกณฑ์การให้คะแนน 3.2.3 สร้างแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้ ในการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model 3.3 ขั้นเช็คคือการตรวจสอบ 3.3.1 นำรูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model 3.3.2 ทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model จากเกม Kahoot และเกม CMC ขยี้โจทย์ปัญหาร้อยละ 3.3 ทดสอบความสามารถของนักเรียนทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model ขั้น 3.4 คือ Active ขั้นปรับปรุงพัฒนา 3.3.4 ประเมินความภูมิใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้ในการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model 3.4.2 ประเมินรูปแบบการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model ที่มีประสิทธิภาพเพื่อการวางแผนและปรับปรุงเพื่อพัฒนาต่อไป ขั้นสรุปและดำเนินการตาม flowchart ต่อไปนี้นะคะ คือขั้นวางแผน ขั้นปฏิบัติ ขั้นตรวจสอบ แล้วก็ขั้นปรับปรุงและพัฒนา รูปแบบการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเทคนิค 5 step model step ที่ 1 เลือกประเภท step ที่ 2 เลือกสูตร step ที่ 3 แทนค่า step ที่ 4 คำนวณ step ที่ 5 ก็คือการตรวจสอบคำตอบค่ะ อันที่ 4 ผลการดำเนินงาน 4.1 ได้รูปแบบที่มีวิธีแก้โจทย์ปัญหาด้วยเทคนิค 5 step model วิธีที่มีประสิทธิภาพ ดังนี้ดังตัวอย่างนะคะ 4.2 นำรูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ดังตัวอย่างนะคะ 4.3 นักเรียนมีทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้คิดเป็นร้อยละ 82.50 4.4 นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้ในทักษะ การพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model อยู่ในระดับมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ 92.45 ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ อันที่ 1 ได้รูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละด้วยเทคนิค 5 step model ที่มีประสิทธิภาพ อันที่ 2 นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาร้อยละได้ถูกต้องรวดเร็วและนำไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน อันที่ 3 นักเรียนมีความสุขและสนุกสนานกับการเรียนรู้ อันที่ 4 ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สามารถใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละระดับชั้นอื่นๆ อันที่ 5 ผู้บริหารใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริมหรือช่วยเหลือครูคณิตศาสตร์ ให้จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ 5 ปัจจัยความสำเร็จ 5.1 ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ แนะนำให้คำปรึกษาจากผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูโรงเรียนเป็นอย่างดี 5.2 นักเรียนให้ความร่วมมือ มีความพร้อมในการร่วมกิจกรรม ตั้งใจ และสามารถเชื่อมโยงความรู้ที่ได้รับไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ 5.3 ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบเครื่องมือ ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนให้การสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ 6.1 ครูผู้สอนควรแนะนำช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนอ่อน มีการสอนซ่อมเสริมนักเรียนและให้คนเก่งซ่อมเสริมให้เป็นเพื่อนในกลุ่มของตนเอง ตอนพักกลางวัน 6.2 รูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ ด้วยเทคนิค 5 Step Model สามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทั่วไป หรือประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องที่ใกล้เคียงกันได้ 6.3 ควรมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับรูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ ด้วยเทคนิค 5 Step Model ร่วมกับวิธีสอนต่างๆ เพื่อศึกษาตัวแปรเช่น ความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนรู้ ความคงทนในการเรียนรู้ 6.4 ควรมีการศึกษาเปรียบเทียบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ ด้วยเทคนิค 5 Step Model กับวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละอื่นๆ 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 7.1 เผยแพร่ผลงานรูปแบบวิธีการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ ด้วยเทคนิค 5 Step Model บนเว็บไซต์ของโรงเรียน tpwthai.ac/home/ รวมถึงการจัดนิทรรศการแสดงงานนักเรียนทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน 7.2 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 7.3 ครูผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher ปีการศึกษา 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ดิฉันนางโฉมยง พรหมโส ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนทับโพพันวิทย์ ขอจบการนำเสนอ Best Practice ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ